ก็กราบสวัสดี ทุกคนทุกท่านด้วยฮะวันนี้พบกับผม Ch1nnawaT นะครับ ก็อยู่ในช่อง Ch1nnawaT เนี่ยแหละเป็นช่องผมเอง วันนี้เราจะมาสอน ทำ ตัวอักษรนะฮะตัวอักษรหรือโลโก้แบบที่มีตัวอักษรเอาไว้ ทำ พวกแอนิเมชันหรือว่า ต่างๆ โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะฮะผมใช้ Photoshop CC 2020 น่าจะ 20 หรือ 19 นี่แหละจำไม่ได้แล้ว แต่เป็น Photoshop นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยฮะ ก็ขั้นตอนแรกก็ Ctrl N เลยก็คือ new งานขึ้นมา เราสร้างเป็นชื่อ name เราเอาเป็น logo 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 1แล้วกัน โอเค ส่วนพวกพิกเซลพวกอะไรอย่างนี้เรา สามารถปรับตามผมก็ได้นะฮะ หรือว่าใครมี จะทำแบบขนาดไหนก็ได้ ส่วนขนาดนี้ผมไม่แน่ใจ ผมจะเอาประมาณนี้ 2,000 สูงยาว 2,000 พิกเซล โอเค ตอนนี้เรา custom ถ้าใครงี้ก็ปรับตามผมเลยก็ได้ เรากดโอเคกันเลย โอเค หลังจากเราได้งานมาแล้ว เราก็ ของผมจะทำเป็นโลโก้นะ โลโก้ช่อง ผมชอบนารูโตะ ผมก็เอาไปเซฟรูปนารูโตะมาแล้ว รูปอยู่ไหนเอ่ย โอเค รูปอยู่ดาวน์โหลด รูปนารูโตะนี่ โอเค หลังจากได้รูปมาแล้ว เราก็คลิกล่างไปที่งานเราเลย แต่ว่ามันมีพื้นหลังด้วย มันมีพื้นหลังแล้ว แล้วก็กดไปที่ยางลบทางด้านซ้าย โอเค เดี๋ยวเราจะลบ ในการ แบบว่าเอาแค่ขอบตรงนี้ออก ส่วนขอบนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วกัน โอเค แล้วก็คลิกกันเลยปุ๊บ โอเค หลังจากลบเรียบร้อยแล้วก็ลากตัวงานออกมา แล้วก็ซูมออกหน่อย กดตัว V เพื่อซูมออก แล้วก็ปรับรูป เพราะว่าขนาดรูปที่ เอามามันใหญ่มาก ส่วนตัวโลโก้ที่เราสร้างเนี่ยมันเล็ก แล้วก็ย่อให้มันพอดี โอเค เดี๋ยวเราซูมเข้า กด Z นะฮะ แล้วก็ใช้เมาส์ซูมเข้าซูมออก โลโก้มันเล็กไป เดี๋ยวเราเอาใหญ่นิดใหญ่ใหญ่นิดนึง โอเค ได้แล้ว ต่อไป เดี๋ยวเรา ใส่สีให้ layer เราก่อน ใส่สีให้ layer เราก่อน มันจะได้ดูง่ายต่อการทำตัวอักษร นี่ฮะ ส่วนเส้นถามว่า เส้นนี่ลบได้ไหม ก็ลบได้ฮะ แต่ว่าเส้นผมจะเก็บไว้เผื่อผมเอาไปทำ ใส่พวกโปรแกรมตัดต่อหรืออะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราจะมาสอน กันในคลิปหน้า โดยการแบบว่าให้ โลโก้เราอะมีเอฟเฟกต์ไฟวิ่งรอบ เลเซอร์อะไรวิ่งรอบ ให้มันสวยงามเวลาทำ intro สำหรับโปรโมทอะไรต่างๆ แต่วันนี้เดี๋ยวเราเอาทำโลโก้ไปก่อนแล้วกัน ขั้นตอนแรกก็มาที่ new layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่ง เดี๋ยวเราตั้งชื่อ layer ก่อนแล้วกัน อันนี้ นารูโตะ นารูโตะ อันนี้เป็น แต่ส่วน layer นี้อาจจะเป็นฟอนต์ โอเค เป็นฟอนต์ แล้วก็กด T แล้วก็พิมพ์ชื่อช่องของเราเข้าไป ชื่อช่องของเรา ภาษาไทยก็ได้ ถ้าเราเป็นช่องภาษาไทยอะไรก็เราก็พิมพ์ไป ช่องผมชื่อ Ch1nnawaT โอเค Ch1nnawaT เรียบร้อย เห็นว่าสีมันจะกลมกลืนหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปปรับมัน แล้วก็กดที่ เราก็เลือกขนาดนะ เราก็พิมพ์ขนาดเราจะเอาเท่าไหร่ ของผมเอาแค่ 250 ขนาด 250 โอเค แล้วก็มาที่ ดับเบิลคลิกทางขวาที่ layer ชื่อเรา โอเค แล้วก็มาที่ drop shadow drop shadow นี่คือจะเพิ่มเงานะฮะ เพิ่มเงาให้ตัวงานเรา ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทำงานยังไงบ้าง แต่ว่าเราจะปรับเป็น normal คือเดี๋ยวเราปรับเอง ส่วนทิศทางของเงา เราเพิ่มในทิศทางเงาของผมจะเอาไปที่ 50 45 แล้วกัน 45 และ 50 ดิ 45 องศาแล้วกัน โอเค ส่วนสีตัวเงาเราจะเอาเป็นสีเข้มตามตัวพื้นหลังตัวนี้นะ เราจะเอาเป็นสีเข้ม พื้นหลังเราจะเป็นสีเข้ม แต่ว่ามันดูอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยแบบกลมกลืนเท่าไหร่ มันอาจจะดูยากอะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันอีกทีนึง เดี๋ยวเราค่อยมาปรับกัน เดี๋ยวเราปิดรูปนารูโตะไปก่อน โอเค เมื่อกี้เราใส่ เปิดรูปนารูโตะขึ้นมาก่อน โอเค เราเลือกสีปุ๊บ ปิดนารูโตะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาที่ตัวฟอนต์แล้วก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวเราซูมให้เห็นชัดๆเลย การปรับฟอนต์ต่างๆ ก็มาที่ drop shadow อันนี้ก็คือเงา เงาของผมเอาไปที่ 50 องศา ตัวนี้ก็คือระยะของเงา เราจะเอาไปสัก 10 แล้วกัน ระยะเงา ส่วนตัวนี้คือ รู้สึกว่าจะเป็นความเข้มจางนะของเงา เดี๋ยวเราเข้มเราจะเอาสุดเลย ส่วนตัวนี้ก็คือเราจะให้เงามันชิด เราก็เอาสัก 10เราจะให้ตัวอักษรมันชิดเพื่อมันเวลาทำออกมาแล้วมันจะดูสวยงามมาก เอาสัก10 15ไหม มันดูชิดกันไปไหมเอาสัก10 12แล้วกัน13อ่ะ12 13ประมาณนี้ แล้วก็มาที่ จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น stroke นี่คือทำให้ตัวหนังสือเราเข้มขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนี่ ตัวหนังสือเรา เป็นเส้นเข้มขึ้น ส่วนสีเราก็สีตัวเส้นนี่เดี๋ยวเราจะเอาเป็นสีแบบว่า ตามตัวพื้นไอตัวเงานะฮะ ส่วนสีนี่เราจะเอาตามตัวเงาเพราะว่า มันจะดูแบบเนียนมากหรือว่าจะสีขาวก็ได้แต่ว่าตามตัวเงามันจะสวยมาก โอเคเดี๋ยวเรา ตัดตรงส่วนขาก่อนแล้วกัน ประมาณนี้เดี๋ยวเราตัดตรงส่วนขา ของโลโก้ เพื่อความแบบโลโก้เราจะดูมี อะไรมากขึ้นประมาณนี้แล้วกันอยากให้เห็นแขน มาที่ตัวตัดเลยกดตัว M M แล้วก็ตัด ประมาณนี้ เดี๋ยวลากโลโก้ลงมาก่อน โอเค ปั๊บ อ่ะกด อ้าวไม่ใช่ ผิดค่ะขออภัย ย้อนกลับก่อน ต้องมาที่รูปสิโอเค ปั๊บโอเคแล้วก็ตัดรูป ตัดแล้ว เอารูปมาใส่ ตัวโลโก้เราก็จะประมาณนี้ ไหน ความสวยงามจัดให้มันกลางนิดนึง อ่ะ มาที่ฟอนต์ของเราต่อ โอเคฟอนต์เราจะให้ตัว stroke มันเป็นสีเดียวกัน แล้วก็มาจิ้มที่สี อันนี้ อ่ะสีให้มันเข้มขึ้น ทีนี้มันจะดูแบบว่าแบบโป่งๆ แต่ทำให้มันเข้ม โอเค แล้วก็มาที่ ต่อไปมาที่ Gradient Over เดี๋ยวเรามาเลือกสีที่เราทำไว้ คือตัวสีนี้ สีนี้คือแบบว่ามันจะเป็นพื้น สีส่วนมากตรงนี้ผมอยากให้ตรงนี้เป็นสีเข้มมากกว่าสีเข้ม แล้วตัวนี้เป็นสีอ่อน ตัวนี้เป็นสีอ่อน ให้มันดูมีมิติ อ่อนประมาณเหลืองนี่ก็ได้เหลืองหัวมันจะมีส้มกับเหลืองแล้วก็แบบสีเข้ม ผมอยากได้เป็นสีเหลืองแล้วกัน มันจะดูแบบสว่างดี โอเค พอมาที่สีเหลืองเสร็จแล้ว แล้วก็กดโอเค ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเงานะฮะ อันนี้เราก็ ปรับได้ อันนี้เราจะเอาที่แบบ มันแบบว่าสีมันเนียนขึ้นหรือประมาณไหน ผมจะเลือกเอาที่สักประมาณ 50 แล้วกัน 50 ประมาณ อันนี้องศาเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเอาประมาณองศาไหน ให้มันเฉียงประมาณไหนอะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแบบว่า เริ่มจากวงกลมมาจากขวาอะไรพวกเนี้ย แนวทะแยง ไดมอนด์ แต่เราจะเอาประมาณนี้ องศาเรา ผมใช้สัก90แล้วกัน แบบว่าจากบน จากล่างขึ้นบน โอเค ก็ เรียบร้อยครับ ก็จะได้โลโก้ของเรามาแล้ว ทีนี้ เราจะให้ฟอนต์เราดูสวยขึ้น โอเค มาต่อไปเรามาสร้าง layer ใหม่ เราจะให้ดู ฟอนต์เรามันดูเสร็จแล้ว แต่ว่ามันดูแบบยังไม่สวย ยังไม่มีเงา มีเส้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องมือ brush ใช่ไหม B brush tool brush tool ก็คือ การทำแบบ วง เส้นอะไรประมาณนี้ เราก็เลือกขนาด ผมเอา ลองเซตขนาดก่อน นี่ฮะ มันจะเป็นแบบว่าแสงนะ เหมือนแสง แสงเงาอะไรอย่างงี้ ตัว brush tool เอาสัก ขนาดผมเอาสัก10แล้วกัน 10 มันใหญ่ไปไหม ใหญ่มากเลย สัก มันเอาให้แล้วแต่งานนะฮะ เราเอาเพื่อความสวยงาม แล้วก็สัก5 สัก6 โอเค เดี๋ยวเราเอาสัก6นะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นแบบว่า แบบเป็น ออร่าอะไร โฟล อันนี้ไม่ใช่สีเข้ม แบบว่าแบบระยะ วงก็จะอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับผมเอาสัก50พอแล้วกัน เอา100ดีกว่า โอเค ให้งานเรามันดู เนียบๆหน่อย โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มละเลงกันเลย แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะเริ่มจากตรงไหน ผมก็ ซูมแล้วกัน ขออนุญาตซูมนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบตรงไหน แล้วก็ Ctrl Z งานเราก็จะออกมาประมาณนี้นะ เห็นไหมเอ่ย อาจจะดู เล็กไป เดี๋ยวขยายก่อน ให้งานเราดูใหญ่ๆหน่อย โอเค มา เราวาดเติมลงไปต่อ อ่ะ นี่เราได้ตัว C แล้ว เราก็ทำไปเรื่อยๆฮะ ทำทุกตัว
ถ้าใครเป็นเมาส์ปากกาจะดีมากเลยนะสำหรับแบบว่าคนที่ใช้คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมีเมาส์ปากกาจะทำออกมาสวยมากจะทำออกมาเนียนนะอันนี้ผมทำคร่าวๆไว้แล้วกัน โอเคอันนี้ผมทำคร่าวๆไว้ ทันที มันอาจจะไม่ตรงบ้างนะอาจจะเฉียงบ้างแล้วก็กะระยะเอาเพื่อความสวยงามของชิ้นงานของเรา โอเค ก็สร้างข้างล่างนิดนึง ตัว I ตัว I เพิ่มขนาด สัก8โอเคทำให้งานเราดูใหญ่ขึ้นนะ มาต่อไปเลย N โอเค ก็ทำให้ครบทุกอันนะฮะเราทำไปก่อน ขั้นตอนนี้อาจจะต้องแบบน่าเบื่อนิดนึง โอเค
เราก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ยังดูไม่สวยมากเท่าไหร่ ก็เติมให้มันแบบเข้ากันนะ โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าเราเวลาเราขยับเขยื้อนตัวอักษรใช่ไหม แล้วตัวนี้มันไม่ขยับกลับเข้ามาแบบว่า เหมือนเดิม ขยับ แล้วก็กดที่ layer ที่เราสร้าง แล้วก็กด Ctrl กับ layer ชื่อเรา แล้วก็กด Ctrl แล้วก็กด E ฮะ มันก็จะรวม layer ทีนี้ ตัวนี้ก็สามารถขยับไปไหนก็ได้แล้ว ก็ถือ เป็นว่าอันเสร็จสิ้นในการทำ โลโก้แล้วกันครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอันเสร็จสิ้นการทำโลโก้นะ การทำโลโก้ของเรา เราจะรวมไฟล์ไว้ ปั๊บ ทำตัวใหญ่ ทำตัวใหญ่ ก็จะประมาณนี้นะครับในการทำโลโก้ของเรา แล้วก็การทำฟอนต์ หรือว่าเราจะไม่เอารูป นี้ก็ได้ เราจะเป็นรูปเราก็ได้ รูปเราก็ได้ที่เรา draft เป็นตัวการ์ตูน หรือว่ารูปเราจริงๆ แล้วก็มาทำฟอนต์ใส่ชื่ออะไรก็ได้ blah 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 ลงไป แค่นี้ฮะ แล้วก็เสร็จแล้วในการทำฟอนต์โลโก้สวยๆ โอเค นี่ก็ต่อไปคือวิธีการเซฟ แล้วก็ save as ก็ได้ฮะ แต่ถ้าเราจะไม่เอาพื้นหลังอย่างนี้ เราก็แนะนำให้เป็น save for อะไรสักอย่าง ตัวนี้ save forward เปล่า ไม่แน่ใจ ตัวนี้ก็จะเป็นให้ปรับเป็น PNG 24 นะครับ ตัวนี้เป็น PNG 24 เพื่อเราจะไม่เอาพื้นหลัง เรากดที่ save โอเค แล้วเราตั้งชื่อโลโก้ไว้แล้วใช่ไหม แล้วก็กด save ไปเลย โอเค หลังจากนั้นรูปก็จะอยู่ใน ไดรฟ์เรา ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นี่ฮะ โลโก้ นี่ที่เราทำเสร็จมาก็นี่คือหน้าตาโลโก้ของเราก็ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยในการทำคลิปสอนทำฟอนต์ โลโก้ ฟอนต์สวยๆใส่กับโลโก้ ต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ดูนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูต่อไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย